สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะหากับข้าวเช้าเนาะ
หว่านแหครับ เหยื่อก็มีอาหารปลาดุกด้วย
ปลาร้าสุดเด็ด เนี่ยได้กินก่อน
แล้วมันจะโอ้หลังนี่
เป็นอากาไกดีเกิด
ไปยังไง
จำบุญบ้อง
ลุกเลยมาได้เว้ย แค่นี้ก็เอาเนาะ FC ทุกคน
แต่แค่นี้ก็เอา ปลายังอยู่ ก็นักฟังรถร่วมไงดี
คุณไม่ล็อก
ได้5 ตัว <laughs> ได้ไม่ได้
ทำไมน่ะลื้อละแล้วบอก
แต่บัตรแก้วบอ คุยแก้วหาลือล็อก ได้มา5 ตัวครับ FC ทุกคนเดี๋ยวจะลองดูสักพักหนึ่งเนาะ
โคตรไอ้โคตร
ตัวเดียวก็ยังดี
เดี๋ยวเราไปเรื่องไปเปียกก็
ไม้มันมีเยอะแถวนี้ หวานได้แค่ช่วงนี้ไปนี้ บอกคือ
แน่นอยู่เลย
บ่ท่าน แห5 เซน 4 เซนแม่แห4 เซน ห่างโอ้2 ตัว3 ตัว4 ตัวคือ พอได้ปนอยู่ พอได้ปนพอได้ปน มันครับ ผมก็ได้5 ตัวเมื่อกี้
เรียกตัวทำแน่แล้วตอนนี้
ปลาไม่กล้าจะออกเพราะว่าคน
ได้อะ
ลงเล่นน้ำก่อนแล้วหวานได้แค่รอบแรกเองรอบเดียว อันนี้รอบสองนะเนี่ย ล่อนออกมาได้3 4 4 ตัว5 ตัวครับ ได้5 ตัว ถือว่าหมานมาเด็ดอยู่ไม้ออกตามไม้หมด แห4 เซนครับ FC ทุกคน โอ้ไม่ใช่4แล้ว4 5 5 เซนเนี่ยนี่5 เซน เนี่ยปลาเนน
โอ้ยบึนไอ้บึนครบครับมือแกจิ้มแล้วไอ้วายผมไอ้ตูนที่มูล
ในกับมานแล้วพอได้ปิ้งย่าง
ยิบยาลาบเนาะ
ลาบก็ทำมาวะลาบมดแดงก็มี <coughs> มดแดงอยู่ในต้นแถวนี้ ใส่มะนาวรสชาติอีกไปต่าง
ยศมุย
วันนั้นลาบ5 ตัวกินก็ไม่หมด เวลาโดนมะนาวกับเกลือเนื้อมันจะฟู
ลองเรื่องมีกักมาเลย
ครับสีทุกคน แซ่บๆกับแกล้มนี่ครับ
เดี๋ยวต้อง
คือไงบนแกล้มนะหัวลาบ ตอนเช้าเนาะ
สด
แซ่บๆครับลาบสดๆเนี่ย ล่อปลาร้าอยู่นู่น มัดปลาร้าไว้เผื่อว่ามันจะมากินอีกเนาะ รอสักพักหนึ่งเพราะว่าเราลงน้ำแล้ว ปลามันไม่กล้าออก เมื่อกี้ยกล้อรถเนี่ยครับเนี่ย ล้อรถเนี่ยก็ นู่นลอยไปถึงนู่นแล้ว
ของ
<coughs> ยกขึ้นแล้วก็ปลาช่อนมันอยู่ในนี้ เท่ากับล้อรถเนี่ยแหละครับเนี่ย ใหญ่ ใหญ่เท่านี้ละ ปลาช่อนเมื่อกี้2 โลประมาณ2 โลมันอยู่ในรูนี้ครับ กระโดดไปเนี่ยอยู่เนี่ยน่ะ จับเขียดไปมัดไว้นู่นเนาะ จับเขียดไปวัดมัดไว้ต้นโน้นอาจจะติดเนาะปลาช่อน เงียบๆมันจะกิน ไปติดตามครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะ มันๆครับ เนี่ยมันไม่กล้าออกเนี่ย มันอยู่ในนี้แหละ กองไม้แล้วก็ ล้อรถอยู่ในนี้ ซุ้ม หรือว่าเยาะ นู่นเหยื่อลอยไปถึงนู่นแล้วนู่น ไปหวานตรงนู้นดีกว่า ครับทั้งหมดก็ได้แค่นี้นะครับ FC ทุกคน ถือว่าหมานอยู่เนาะ ทั้งหมดก็ได้แค่นี้ พอได้ปิ้งอยู่เนาะพอได้ลาบเนาะ อยากลาบครับ FC ทุกคนลาบก้อยซอยแซ่เนาะ แซ่บๆอีกแล้ว ได้เพิ่มอีก ตัว เพิ่มอีก3 ตัว ประมาณนี้แหละครับ2 คนเนาะ ก็ได้แค่นี้ ถ้าพลาดรอบแรกแล้วรอบ2อาจจะ ทีละตัว2 ตัว ปลาน้ำไหลน้ำเชี่ยว ลาบ5-6 ตัวก็อันนี้แล้ว อิ่มแล้วเนี่ยเต็มถ้วยแล้วเนี่ย ลาบหมดนี้ก็คือเลยเนี่ย แซ่บๆครับ FC ทุกคน ตามครับ
ปลาเนี่ยยังไม่
ฮะ
ปลานี่อยู่ในจะไอ้ทำงานต่อ บ่อยต่อ
เอากัดอันนี้เนี่ยพันหนึ่ง กัดโปรตีอยู่พันนี้ โอ้มะนาว นี่ครับได้แค่นี้อย่าเอาไปลาบครับ เอาไปก้อยเนาะ ไหนลองดู สักตั้งหนึ่งอีก สิคือบ่
อียะบงเลยเก่ง
ดูเก่งๆไง วิเลียซาวแหละแกลด
อ่าฮะ บ้า
กายเหรอ บ่ซาวซาวซอฟองแน่นี่กันนี้ แกลด โอ้ รอบสุดท้ายสองตัว เก็บตก พอได้ก้อยอยู่ ก้อยมะนาว ซอยจ้ำ เนี่ย สามตัวบ่ นึกว่าสอง
บ่มีผ้าเนาะ บัก
<laughs> นี่ครับ ว่าจะเอาลาบอันนี้เอาไว้ต้ม เอาไว้ทอดก็ได้ อันนี้ส่วนนี้จะลาบครับ แซ่บๆ เรียกยิงชอยปลอนกูน้องแม่นั่น เสร็จแล้วครับ ชำแหละเสร็จแล้ว สับเลยครับ วิธีการชำแหละเนี่ย ชำแหละแบบนี้ครับ เอาก้างออก แกนกลางออกเนาะ แกนกลางออก เอาแต่เฉพาะเนื้อแล้วก็ ก้างซี่โครงก็สับไปหมดเลย เอาแกนนี้ออก ไป ตามครับ เกาะปูนให้
เยอะเลยนะ เริ่มนะเพราะว่าวันนี้ไล่บินทับอะไร บิน เรือร่าง มันแดงไง เป็นมันแดงมา
ในป่ามี
ตรงไอ้นู่นมีนะตรงที่เดิมนู่นนะ
อยู่สูงบ่
บ้านไอ้ยี่ไป
มันอีมัน อาจจะอยู่สูงบ่ ต้นอะไรวะต้น อะไรวะผักดองอะไรผักกามอะไร ต้นผักกามเขาตัดแล้วตรงนั้น เขาตัดเขา
ยัง
อาจจะอยู่ต่ำกันมั้ง
ก็ตัดลงมาแล้วมียอดเยอะแล้วก็
ผักสะเดา
เอายอดมา
มันเริ่มจะแก่แล้วนั่นน่ะ
นี่
เจ้าของ เขากักปลานั่นแหละเขา ทำนาตรงนั้น ตาคนนั้นแหละ เขาให้พวกนั้นไปตัดเอาไม้ ก็เลย ต่ำ <coughs> มีอยู่มันแต่มันไม่รู้มันอยู่จุดไหน ในป่านี่ก็มัน รังเล็กๆเป็นอยู่เป็นยำๆมดแดง ทำการรัดขั้นตอนเลยครับ ครับ ทำตั้งแต่เช้าจนถึง <laughs> สายเลยครับ 8-9 โมงแล้วครับนี่
เนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ย่างครับ ส่วนซี่โครงกับตัว ย่าง5ตัว อันนี้ก็ ทำเสร็จแล้ว ใส่ มดแดงครับ ไปคั่นมดแดงมา ตอนทำไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เพราะว่า ยากถ่ายเองตัดเอง ใส่เอง
มันมีแอดมิน
นี่ครับ ไม่มีแอดมินเราตัวเองเนาะ เพราะว่าเรา ใช้เครื่องโทรศัพท์เก่าๆเนาะ นี่ครับ แซ่บๆครับ รายละเอียดเดี๋ยว แซ่บๆครับนี่แซ่บๆคือเก่า ไข่มดแดงแบบบ้านๆเนาะ อ้าวลืมลูกโดด เราเก็
เออแล้วดิ
บพริกไว้ในสวนเนาะ เก็บพริกในสวนเนาะ นี่พริกที่เราปลูกมาปลูกพืชหวังผลครับ เพราะว่าเราปลูกเองไว้กินเองเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย ถ้าใส่ปุ๋ยลูกดกกว่านั้น ดกแต่มันร่วงครับร่วงโรยนี่ล้างแล้วครับล้างแล้ว อันนี้พริกเขียว นี่ พริกด่างเรา ก็หมดแล้วครับพริกด่างหมดชุดแล้วเพราะว่าเรา เก็บกินไปเรื่อยๆนะพริกด่าง รอดูรอบสองอีกเนาะ เพิ่งเพาะกล้าใหม่พริกด่างอันนี้พริกเขียวพริกขี้หนูเขียว แซ่บๆครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ แซ่บๆ ใส่จวดในจักหน่อย
เศร้าๆครับ
โอ้
เศร้าไง
จวดในจักหน่อยเนาะ FC ทุกคนนี่ลาบก้อยปลาตะเพียน กับ น้ำอ้อยหน้าแซ่บๆ น้ำอ้อยหน้าผสมสี
จะอ้วน
แซ่บบ่
แซ่บครับ
ไหน ยังนี่
ลาบก้อยครับ
ก้อยปลาหยัง
ปลาเพื่อนครับ เพื่อนหางแดงครับ
แซ่บๆ
อ่ะ